วัสดีค่ะ ชาวราศีมังกร ลัคนามังกร ดวงรายเดือนมิถุนายน สัญลักษณ์ของไพ่ตอบโจทย์ดีมาก ใครที่อยู่ราศีมังกร ลัคนามังกรแล้วกำลังสับสนกังวลวุ่นวายใจ เดือนนี้ไม่ใช่สิ่งที่คุณจะต้องมานั่งลังเลแล้วนะจ๊ะ ในมือถือดาบปลายดาบมียอดมงกุฎมันควรต้องลุยแล้วค่ะนะ ขอให้ทุกคนช่วยกดติดตาม กดแชร์นะ เป็นกำลังใจ ฟังเป็นแนวทาง เห็นไหมโอกาสความสุขความสำเร็จมาแล้ว ลุยและเดินหน้า <coughs> ในมือถือดาบ เหนื่อยไหมเหนื่อย อาจารย์ก็ต้องพูดตรงๆนะ ไม่ใช่ว่ามาสะกดจิตว่าดวงดีนะ ชื่นชื่อว่าดาบเนี่ยเอาไว้สู้ เอาไว้รบ เอาไว้บุกบ่าฝ่าฟันบุกร้างถางพง แต่มงกุฎคือสัญลักษณ์ของความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้ชื่นอกชื่นใจ รวย ประสบความสำเร็จ เจริญก้าวหน้า นอกเหนือจากนั้นคือความภูมิใจในตัวเอง คนราศีมังกร ชื่นชม ชื่นชมตัวเองนะ คนอื่นร้อยคนชมเราอะไม่เท่ากับเราชมตัวเอง แล้วก็ไม่เท่ากับเราให้กำลังใจตัวเอง แต่มันมีตัวช่วยนะ The Lover ความรักความใคร่ความเสน่หาความเมตตาเอ็นดู บางคนได้ข้อเสนอดีๆ เปลี่ยนงานใหม่ย้ายงานใหม่ เจ้านายดี สภาพแวดล้อมดี บางคนเจ้านายสนับสนุนส่งเสริม แปดไม้เท้าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ความเจริญก้าวหน้า ข่าวดีมาแบบปุบปับรับโชค บางคนเดินทางไกลไปต่างประเทศ ไพ่ใบนี้หมายถึงการเดินทางทางอากาศ หรือโอกาสที่เข้ามาแบบปุบปับ ทำดีอ่ะ มันย่อมส่งผล แต่มันช้าหรือเร็วแค่นั้น สัปดาห์นี้ตั้งแต่ต้นเดือนมาเลยนะ เริ่มต้นสัปดาห์แรกเนี่ย หนึ่งถึงแปด เนี่ย แฮปปี้และมีความสุขมากสำหรับคนราศีมังกร ใครที่จะขยับขยาย ขยายร้านได้ในช่วงนี้ ขยายสาขา ทำธุรกิจเพิ่ม มันจะมีงานเสริมเข้ามา แสดงว่าราศีมังกรหนึ่งอาชีพไม่ได้แล้ว ต้องมีมากกว่าหนึ่งอาชีพ ความสวยความงามได้ ต่างประเทศได้ แล้วก็มันจะมีเงินเข้ามา มากกว่าหนึ่งช่องทาง อาจารย์ถึงบอกไงว่า รวยประสบความสำเร็จ แต่ไม่ใช่ว่านั่งกินนอนกินแล้วอยู่ดีๆเงินหล่นจากฟ้า ลงมือทำค่ะ ขยับขยายค่ะ ใครที่ทำงานประจำอยู่ แลดูว่าจะมีเงินเพิ่มเข้ามา เมื่อมีรายได้เข้ามาจากงานเสริมอาชีพเสริม จะสภาพคล่องทางการเงินดีขึ้น แต่ The Lover ไม่ได้นะ ว่าไม่ได้นะ ของขวัญของรางวัลของมีค่า มีคนซื้อของให้ มีคนพาไปกินอร่อยอร่อยลาบปาก สัปดาห์นี้ต้นเดือนนี้อุปถัมภ์ดีเด่นโดดเด่น แต่ข้อเสียของดวงอุปถัมภ์มันมากับ Lover Lover เป็นไพ่ดวงอุปถัมภ์เป็นไพ่เสน่ห์ ข้อเสียคือรักซ้อน ข้อเสียคือรักซ้อน ชู้รักชู้สาว เคยได้ยินคำว่าของฟรีไม่มีในโลกปะ ช่วงเนี้ย <coughs> เราจะเสน่ห์แรง สำหรับคนโสดอาจารย์ไม่ห่วง ใครพาไปเดท ใครชวนไปกินนั่นกินนี่ไปค่ะ ลาภปากนะ คนราศีมังกรที่โสดนะ เอาหมดค่ะ จะคบซ้อนจะคบอะไรได้หมด เพราะว่าเรามีสิทธิ์เลือก ลองไปเดทกับคนนั้น ลองไปกินข้าวกับคนนี้ คนนี้ซื้อของให้รับไว้ค่ะ มันเป็นโอกาสของเราที่จะได้ดูว่าใครนิสัยยังไง เพราะฉะนั้นคนโสดเนี่ย ขออย่างเดียว อย่าไปยุ่งกับคนมีเจ้าของ ที่เหลือนะ จะไปเดทกับใครไปเลยค่ะ เสน่ห์แรงช่วงนี้รีบกอบโกยค่ะ แต่คนมีคู่อาจารย์จะรู้สึกว่าเหนื่อย เราเนี่ยมีคู่มีแฟนอยู่แล้ว กระดังงาลนไฟ ใครว่าไม่หอมถูกไหม คนเหล่านั้นนะบางทีก็รู้อยู่แล้วว่าเราอ่ะมีคู่มีแฟน แต่เขาก็ยังเข้ามาหา เราก็จะบอกว่ามันเป็นความช่วยเหลือแบบมีผลประโยชน์แอบแฝง เพราะฉะนั้นอาจารย์ต้องเตือนระวังปัญหารักซ้อนสำหรับคนที่มีคู่ ตอนนี้โชคลาภเราเนี่ยกำลังโดดเด่น ดวงเรากำลังขึ้นนะ เพราะดวงความสำเร็จดี เอาพระศิวลี เอาพระอุปคุต เอาพระสังกัจจายไปบูชานะ สามพระอรหันต์บันดาลโชคลาภนะ เพราะว่าไพ่การเงินไม่ขึ้นเลย แต่ยังเห็นช่องทาง ยังเห็นโอกาสได้โชคได้ลาภ ยังเห็นช่องทางลู่ทางทำมาหากินขยายธุรกิจกิจการ เอาสามพระอรหันต์ไปเสริมโชคลาภกันหน่อยก็แล้วกัน สองร้อยสามสิบเก้า บาท ส่งฟรี ไม่มีเก็บปลายทาง ส่วนใครอยากได้พญานาค พญานาคยังมีนะ แต่ช่วงนี้พญานาคออกดีสุดนะ งูกินหาง อาจารย์แถมถุงกำมะหยี่ให้ด้วย สองสามเก้า เหมือนกัน มีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตาย ความรักก็เสริมนะ ดวงที่เกี่ยวกับเมตตาเสน่ห์ก็ช่วยเสริม แต่ถ้าใครอยากได้ทั้งสองอย่างเลยนะ หมดเนี่ยอาจารย์ให้ สามเก้าเก้า จัดส่งให้ฟรี แถมพยัญพ่อปู่ศรีสุโธให้ด้วยแคปหน้าจอไว้แล้วทักแชทมาได้เลย หลายคนถามว่าสั่งยังไง ทักแชทมาสิคะ อยากสั่งก็ทักแชทมาค่ะ โอเค สุขภาพระวังผิวหนัง แล้วก็ระวังโรคที่เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ เพราะฉะนั้นความหมายของไพ่แบบนี้อะไรใดๆ ระวังมดลูกรังไข่ ระวังต่อมลูกหมากและเคมีฮอร์โมน เติมน้ำมันตะเกียงบำรุงค่าไฟ แล้วก็ถวายดอกไม้หอม ความรักการเงินช่วงนี้ขอพรพระแม่ลักษมีได้ เลขเด่นเลขมงคล หนึ่ง สี่ แปด เป็นกำลังใจให้กันเสมอนะคะ ทักแชทหาอาจารย์ ดูดวงไพ่ยิปซี มีแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาทค่ะ